สวัสดีครับวันนี้นะฮะ มาต่อกันที่อารยธรรมสำหรับสายธนูกันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามาดูคอนเทนต์ของผมมากกว่าสองครั้งขึ้นไปนะครับรบกวนนิดนึงนะกดติดตามกด sub ให้ผมด้วยนะครับก็รายละเอียดสำหรับอารยธรรมสำหรับสายธนูนะเข้าไปดูกันต่อในคลิปได้เลยนะฮะ ครับก็วันนี้เป็นคิวสุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องของอารยธรรมนะครับเรามาที่ธนูกันบ้างนะครับผมก็จะไล่เหมือนเดิมเนาะ ธนูนะฮะเหมือนเดิมนะครับเราก็ดูที่เป็นรูปธนูนั่นเองนะครับ ก็จะมีอังกฤษนะครับมีจีนนะฮะ มีอียิปต์นะครับอียิปต์แล้วก็เกาหลีนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นออตโตมันนะครับ ทีนี้ผมขอไล่ตาม step เดิมเลยนะครับก็มาดูที่อังกฤษกันก่อนเนาะอังกฤษเนี่ย buff แรกนะครับเพิ่มพลังโจมตีธนู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็ว การฝึกทหารเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเยอรมันเลยปะเหมือนเยอรมันเนาะฝึกทหารนะครับจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความจุ ทหารประจำการนะ ของพันธมิตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอความจุตรงเนี้ย มันไม่ใช่ความจุของระดมนะครับมันเป็นความจุตรงนี้นะฮะนี่กดตรงนี้แล้วกดที่มืออันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นล้านสองนะครับความจุเนี่ยกำลังเสริมน่าจะเป็นล้านสอง ในกรณีอะไรเราโดนระดมนะครับ ก็เพื่อเราสามารถเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรเข้ามาเติมในบ้านเราได้นะครับบ้านเราก็เปรียบเสมือนพวกแท่นพวกอะไรพวกธงอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะเออเพื่อนเราก็เข้ามาในบ้านเราได้นะครับเพื่อ เวลาเราโดนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นจากล้านหนึ่งก็จะเป็นล้านสองนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับบัฟอันนี้นะล่ะเรามาต่อกันใหม่นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับข้อดีอ่าอันล่างอาจจะไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นเลยนะครับการฝึกทหารจำเป็นนะครับ เพิ่มพลังโจมตีก็อ่าก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับพลังโจมตีเนาะ มาดูที่อันนี้กันบ้างนะครับจีนนั่นเองนะครับเป็นอารยธรรมเริ่มต้นที่ แนะนำให้เล่นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่บ้านเลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบห้านั่นเองนะครับพอเลเวลยี่สิบห้าแล้วค่อยเปลี่ยนไปเล่นตามสาย ของตัวเองนะ อ่า แต่มันเหมาะกับธนูไหมผมส่วนตัวมองว่าไม่เหมาะอ่าแต่เรามาดูที่ buff ก่อนนะครับเพิ่มพลังป้องกันของกองทหารนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเฉพาะธนูนะหมายความว่าทุกเหล่านะครับไม่ว่าจะลากมาธนูก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้เหมือนกันนะครับ การฟื้นฟูคะแนน action ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอรมันสิบเนาะแล้วก็ความเร็วการสร้างอันนี้แหละคือทำไมถึงให้แนะนำให้เล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงบ้านเลเวลยี่สิบห้าเราค่อยเปลี่ยนไปเล่นตามสายของตัวเองก็ด้วยแบบความเร็วการสร้างนั่นเองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็บวกกับแม่ทัพเนาะ เป็นศูนย์จือนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้คือ buff ของเขานะครับแต่ไม่ได้เหมาะกับตอนที่เราเอาเอาไปสู้รบอะไม่เหมาะพูดง่ายๆนะครับ สำหรับผมนะความคิดส่วนตัวของผมเลยนะครับ เหมาะแค่เอาไว้อัพเลเวลบ้านเฉยๆนะครับ อ่ะมาดูที่อียิปต์กันบ้างนะครับอันนี้เป็นอารยธรรมใหม่เนาะใหม่ ไม่ใหม่แล้วสิเพราะกรีกมันมาแล้วเนาะอันนี้ก็ ก่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใหม่เกือบล่าสุดนะครับใหม่เกือบล่าสุดนั่นเองนะครับ อันแรกก็คือ พลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสียหายนะ จากการระดมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะความเร็วการสร้างและความเร็วการวิจัย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เล็กน้อยเนาะแต่เด่นๆเลยคืออ่าสายระดมนะครับสำหรับสายระดมควรจะเล่นอียิปต์ละเพราะว่าไม่ว่าจะม้าไม่ว่าจะราบนะครับราบก็คือกรีกเนาะอ่าหรือธนูเนี่ยก็มันจะมี อารยธรรมที่ให้ความเสียหายนะครับ สำหรับระดมนะครับ คือมันเหมาะกับสายระดมนั่นเองนะครับต้องระดมจ๋าๆนะถึงจะมาเล่นสายพวกนี้นะครับต่อไปดีกว่านะฮะไปด้วยความรวดเร็ว สำหรับเกาหลีนะครับเพิ่มพลังป้องกันพลยิง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความจุโรงพยาบาล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็วการวิจัย คือ <coughs> จะพูดยังไงนะครับวิจัยเหมือนเหมือนจะสำคัญใช่ไหมความเร็วอะแต่จริงๆการอัพบ้านให้ไปไวอะมันดีกว่านะครับเล่นจีนดีกว่านะครับแต่ผมมองความจุโรงพยาบาลเนี้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นมากมายฮะพลังป้องกันก็โอเคนะครับ อ่าแต่ผมมองว่าสมมติว่าบ้านไปเลยยี่สิบห้าแล้วไอ้ความเร็ว สามเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากนะครับพูดถึงว่ามันน้อยมากเนาะ ไอ้วิจัยหลังๆนะครับมันแบบ ก็คือเขาไม่ไม่ไม่นิยมเล่นเกาหลีเพื่อเอามาวิจัยผมบอกเลยว่าไม่นิยมนะครับเพราะว่าไอจีนอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเป็นช่วงแรกครับยังไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะฮะพอเข้า เค วี เค เขาจะเปลี่ยนสายเป็นสายเฉพาะอารยธรรมของอ่าของสายตัวเองนะครับอ่าตามความคิดของฝรั่งเคยแนะนำมาว่ามันมันไม่ได้จำเป็นนะครับไอความเร็วการวิจัยเนี่ยอ่ะมาดูอารยธรรมสุดท้ายนะครับออตโตมันนะ ก็เช่นเคยนะครับ เป็นม้าเล่นเยอรมันเป็น ราบ เล่นฝรั่งเศสนะครับส่วนเป็นธนูนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเล่นออตโตมันนะครับเล่นออตโตมันกัน ทำไมนะครับ buff แรกนะครับเพิ่มพลังชีวิตธนูอ่าพลังชีวิตธนูเห็นไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วการเคลื่อนพลนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายจากทักษะที่ใช้งานก็คือทักษะแรกนั่นเองทักษะกดใช้นะครับมันจะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามองในมุมมองคือทุก buff อ่ะมันใช้งานได้หมดเลยนะครับเหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคือทุก buff เนี่ย มามาเพื่อการ on field เลยนะครับ มาเพื่อการ on field เลยนะไม่ได้มองว่าอ่า อย่างเยอรมันอาจจะมีเร่งน้ำเขียวฝึกทหารใช่ไหมแต่นี้คือ stat สาม stat เนี้ย มันเพื่อการ on field เลยนะครับ ความเร็วการเคลื่อนพลเนี่ยสำคัญมากใช่ไหมในการ on field นะครับเคลื่อนที่ไวนั่นเองครับพลังชีวิต อ่าเป็น stat ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ พลังชีวิตนะครับ ความเสียหายจากทักษะนะครับ skill ก็ใช้แรงขึ้น คือ on field ชัดๆเลยนะครับสำหรับ stat นี้นะครับ ก็ผมขอสรุปงี้แล้วกันนะ ในการเล่นธนูนะครับ ถ้าคุณ on field นะครับ หรือคุณเป็นสายประจำการก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าออตโตมันนะครับ เออสำหรับผมนะ ส่วนสายระดมระดมจ่านะครับ อียิปต์นะครับ อียิปต์เพราะว่ามีความเสียหายเพิ่มเติม อ่า ที่ที่ที่ระดมทำได้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ผมก็แนะนำแค่สองอารยธรรมนี้นะครับ อ่า ออตโตมันนั่นเองนะครับ ทีนี้ความพิเศษของออตโตมันนะครับ มันมีอีกนะครับ ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะ ที่เป็นฝรั่งนะครับ <laughs> มันจะเรียกท่านทำไมไม่รู้นะ sir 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 ใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรเล่นมุกมาไม่ฮาเงียบกริบนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะจังหวะไอออตโตมันเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเล่นออตโตมันกันนะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็น main ราบเป็น main ม้าหรือเป็น main อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะเล่นออตโตมันกันนะครับทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า stat สามอันเนี้ย อย่างที่บอกนะครับ มันเอื้อต่อการ on field นะครับ แล้วยูทูบเบอร์นะครับ ถ้าคุณไปเห็นนะครับ พวกโปรเขาเรียกว่าโปรใช่ไหมพวกนั้นเป็นฝรั่งเขาจ่ายหนักนะครับ วี สิบแปด อะไรกันทั้งนั้นนะชุดเต็มนะครับ แล้วก็ช่องใหญ่เนาะผมไม่อยากออกอ่านออกชื่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกผิดนะครับ แต่คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าใครนะครับ ตัว C นะ <laughs> นะช่องใหญ่สุดนะครับของ ROK ละสองยอด sub สองแสนกว่านะครับอันนั้นเป็นฝรั่ง อันนั้นก็เขาก็แต่เขาเปลี่ยนแล้วไง แต่ก่อนผมก็เห็นเขาใช้ออตโตมันนะครับ เออเราก็เปลี่ยนมาไวกิ้งอะไรเงี้ย แต่หลักๆนะครับยูทูบเบอร์พวกนี้เขาจะไม่เล่นสายใดสายเดียวนะครับ เดินราบสองม้าสองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ธนูหนึ่งเงี้ย แล้วก็ปกครองหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เขาจะไม่ได้เล่นอ่าราบห้าทับม้าห้าทับอะไรเงี้ย เขาจะไม่จะไม่เล่นแบบนั้นนะครับ ซึ่งออตโตมันเนี่ยมันตอบโจทย์ยังไงนะครับ ปั๊บตรงนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วเนาะ แล้วก็อ่า stat อันเนี้ยมันจะเพิ่มพลังชีวิตธนู ตัวพิเศษเป็นธนู ทีเนี้ยอ่าถ้าคุณกลับไปดูคลิปนะครับ ที่ผมแชร์ปัญหาการปกอาของสายปกครองเนี่ย จะเห็นได้ว่าออตโตมันเนี่ยมัน support ว่าให้ใส่ราบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ม้า สิบเปอร์เซ็นต์ ธนู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นอ่าสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับสายปกครองของออตโตมันนะครับ ทีนี้พอใส่ราบเยอะนะครับ ชุดของสายปกครองก็ใส่เป็นราบ อ่านี้มันจะ match กันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่ว่าเป็นอ่าใส่ชุดม้าให้ใส่ปกครอง หรือว่าใส่ชุดธนูให้ใส่ปกครองเขาจะไม่นิยมกันนะเขาจะนิยมทำเป็นชุดราบนะครับหนึ่งทำง่ายนะครับหนึ่งทำง่ายเลย ข้อแรกเลยมันทำง่ายที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับชุดราบนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมัน support หมดเลยแล้วหนึ่งหาข้ออีกข้อหนึ่งคือธนูนะครับ มันเป็นเป้าแรกอย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอนะครับ เวลาเราเจอเนี่ยธนูอ่าทัพธนูเดินมาเนี่ย เราจะ พุ่งเป้าไปตีตัวที่เป็นธนูก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่ม stat พิเศษขึ้นมาแล้วตัวเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็จะทำให้ธนูมันแข็งขึ้นมานะครับ แข็งขึ้นกว่าทัพอื่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถึงจะเป็นเป้าแรกก็ยังดีกว่าเป็นแบบทหารธรรมดา เนื่องจากเป็นทหารพิเศษนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะผมไกด์ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า ถ้าสมมุติว่าผมจะเดินห้าทัพอะผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นออตโตมันนะครับ ผมบอกเลยว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นออตโตมันเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นม้าเป็นหลักนะครับ ผมก็ใช้เยอรมนีอย่างที่บอกเนาะอ่ะแต่เรามาพูดถึงธนูแล้วกันนะครับ ก็ตามที่ผมบอกเลยเนาะอียิปต์ระดมนะครับ สายประจำการหรือสาย on field เนาะก็ออตโตมันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู stat ของทหารแต่ละอารยธรรมกันบ้างนะครับ อ่ะครับก็มาดู stat ของทหารหน่วยพิเศษกันบ้างนะครับ ก็เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ เข้ามาอ่านเองเลยสำหรับเพจนี้นะครับ ผมจะ มาไกด์เฉพาะ ที ห้า เหมือนเดิมนะครับ ส่วน ที สี่ ก็เข้ามาอ่านนั่นเองนะครับ ทีนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ stat ก็เหมือนเดิมนะครับ โจมตีป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ ผมไล่ดูแล้วมันมีช่องหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ มันน่าจะเขียนผิดนะครับผมเข้าไปเช็คแล้วมันสองหนึ่งหกนะครับ ค่านี้ค่าป้องกันของอันนี้อังกฤษเนาะเอออังกฤษนะครับ ใช่ป่ะอังกฤษนั่นแหละนะฮะ นะครับสองหนึ่งหกนะครับ ไม่ใช่สองหกหนึ่งนะเขาน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ ทีนี้เรามา อ่ะตัว base เหมือนเดิมนะครับ ตัว normal ก็คือตัวธรรมดานั่นเองนะครับ Royal Crossbowman นะ อ่ะ stat เขาเป็นอะไรบ้างนะครับ โจมตีสองร้อยยี่สิบนะครับป้องกันสองร้อยสิบหกนะครับ แล้วก็เลือดสองหนึ่งสองนะครับ ทีนี้เรามาที่จีนก่อนนะครับ จีนเนี่ย พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเจ็ดหน่วยนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นหกหน่วยนะครับ ส่วนพลังชีวิตไม่เพิ่มนะครับ มาดูที่เกาหลีกันบ้างนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับ พลัง พลังป้องกันเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดหน่วย เออ อันนี้เยอะนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับเกาหลีนะ ทีนี้มาดู พลังอังกฤษเนาะถ้าผมพลาดนี่ขออภัยนะ เออถ้าผมพลาดนี่ขออภัยแต่แต่น่าจะใช่นะ ก็มาเลยนะครับ พลังโจมตีนะครับสองสามสองนะฮะเยอะไหมสิบสองแต้มนะครับสิบสองแต้ม แล้วก็อันนี้สองหนึ่งหกนะครับ ไม่เพิ่มเนาะแต่มันมาลดพลังชีวิตนะครับ เหลือสองหนึ่งหนึ่ง เออจากสองหนึ่งสองกลายเป็นสองหนึ่งหนึ่งนะครับลดนะครับ แต่ว่ามันได้พลังโจมตีนั่นเองนะ เน้นพลังโจมตีนะครับสำหรับอังกฤษ เรามาดูออตโตมานะสำหรับ on field ที่ผมแนะนำมันมีอะไรบ้างนะครับอ่าเจ็ดแต้มนะครับ เพิ่มขึ้นเจ็ดแต้มสำหรับพลังโจมตีนะครับ พลังป้องกันเท่าเดิมนะครับ พลังชีวิตเพิ่มขึ้นสี่แต้มนะครับสี่แต้ม นะฮะ ทีนี้มาดูต่อกันบ้างอียิปต์นะครับอารยธรรมสุดท้ายนะครับ พลังโจมตีไม่เพิ่มนะครับ พลังป้องกันไม่เพิ่มนะครับ แต่พลังชีวิต เพิ่มมา สิบเอ็ด แต้ม ถ้าดูจาก stat นะ ผมชอบอียิปต์มากเลย เออ ถ้าเฉพาะ base stat นะครับ ผมชอบอียิปต์มากที่สุดเลย ในในบรรดาทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเพิ่มเลือดเยอะมากนะครับ อ่า เพิ่มเลือด อ่า base stat ของเลือดเนี่ยมันเยอะมากนะครับ หรือเกาเกาหลีสองสองเจ็ด คือมันก็เพิ่ม สิบเอ็ด อ่ะ มันไขว้กันอยู่นะครับสำหรับเกาหลีกับอียิปต์ แต่ถ้าผนวกเราต้องผนวกกับ buff อารยธรรมนะ ผมก็ยังออตโตมานอยู่ดี อ่า แชร์นะครับ แนวคิดไปแล้วเนาะ base stat ทหารมันไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่มันก็บวกโจมตีกับบวกเลือดนะครับ มานิดหน่อย นะครับ อียิปต์บวกเลือดเยอะเลยนะครับ เกาหลีนะครับ บวกป้องกันเยอะเลยนะครับ แต่ ผมก็ยังคิดว่าเหมือนเดิม เพราะว่าด้วย buff อารยธรรมนะ มันสุดยอดมากนะครับสำหรับออตโตมันนะ แล้วก็ ถ้าสายระดมก็อียิปต์นะครับ ดีเลยได้ได้เลือดเยอะมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ คุณก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะ ผมก็ไกด์ประมาณนี้นะ ชอบไม่ชอบยังไงเล่นตามสไตล์ตัวเองนะครับ คุณไม่ต้อง อ่าฟังใครมากนะครับ เล่นที่เราอยากเล่นนะครับ คือบางทีผมได้รับคำถามว่ามันไม่ดีเหรอ มันไม่ดีเหรอนะฮะ ผมแนะนำอย่างนี้ แล้วคุณ ถามว่า ผมอยากเล่นแบบนี้มันไม่ดีเหรอ ก็ผมแนะนำอีกแบบหนึ่งแต่คุณจะเล่นอีกแบบหนึ่งแสดงว่าคุณเห็นว่าอีกแบบหนึ่งมันดีกว่าที่ผมแนะนำถูกไหม เพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมนะ step ถัดไปนะ คุณเล่นเลยครับ คุณเล่นเลยลองเองแล้วตอบตัวเองว่ามันดีไม่ดีนะครับ เออ แค่นั้นเองนะครับ เพราะผมแนะนำในสิ่งที่ผมคิดว่ามันดีแล้วนะครับ ส่วนอนาคตเกมมันมีอัปเดตนะครับ ความคิดคนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เกมมันอัปเดต ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ แม่ทัพตอนนี้ เหมือนกับอ่าเหมือนเดิมนะ ผมไม่ชัวร์เหมือนเดิมนะ เค สาม นะครับ แม่ทัพ เอส โอ ซี มาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น step เนี้ย ไอ้ลำดับการทำแม่ทัพของผมอ่ะมันจะต้องเลื่อนถูกไหมและไอ้ลำดับการทำแม่ทัพอ่ะที่ เค หนึ่ง เค สอง มันจะเปลี่ยนไป ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำ วาย จี นะฮะเป็นตัวแรกถูกไหมครับ ให้ตันอ่ะที่ เค สอง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามองว่า เอส โอ ซี อ่ะแม่ทัพ เอส โอ ซี อ่ะมันมาที่ เค สาม ปุ๊บ ผมก็จะเปลี่ยนแนวคิดแล้วว่าณวันนี้ผมเปลี่ยนแล้วหลังจากอัปเดตมาผมเปลี่ยนแนวคิดว่า วาย จี ไม่ต้องทำครับ เก็บหัวทองไปทำของเบ้งเลยที่ เค สาม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าเกมมันมีการอัปเดตไปเรื่อยๆ ถูกไหม อ่าเกมมันมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ คุณดูแบบเก่าอ่ะมันเป็นกะอ่าคลิปเก่าที่ทำมาก่อนหน้าที่จะมีการอัปเดตนะมันเป็น guideline ให้คุณได้นะครับ แต่คุณต้องอย่าไปยึดติดมากนะฮะคุณเล่นตามสถานการณ์ที่เกมมันอัปเดตไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับมือใหม่นะครับ หัวทองมันหาโคตรยากนะครับ ผมผมแปลกใจไงว่าผมแนะนำให้เล่นตัวนี้คุณจะเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วคุณบอกไม่ดีหรอ เออผมก็เลยจะตอบมันไปแนวประมาณว่าคุณก็ลองเลยครับเราก็ตอบตัวเองว่ามันดีไม่ดีแค่นั้นเองนะจบนะครับคุณจะได้รู้ซึ้งไงคุณเอาหัวทองไปยัดตัวที่ผมไม่ได้แนะนำคุณจะได้รู้เองว่ามันดีไม่ดีนะครับ คนที่ถามประมาณนี้คุณจะคุณแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจนะครับว่าการทำแม่ทัพให้ตันหนึ่งตัวแม่งโคตรยากเลยนะครับแม่งโคตรยากเลยนะครับ และคุณต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าเกมนี้วัสดุสำหรับทำชุดทองเนี่ยแม่งหาโคตรยาก โคตรยากเลยนะครับ <laughs> หาหัวทองมาอัพแม่ทัพ ยากนะครับหาวัสดุมาทำชุดโคตรยากนะครับเออ อย่าพูดอะไรแบบ ยังไม่รู้อ่ะผู้เล่นใหม่เนาะผมก็เข้าใจนะเอออยากทำนู้นอยากทำนี้อยากทำนั้น ถ้าไม่ทำตามที่ผมแนะนำก็ เชิญนะครับทดลองด้วยตัวเองเลยนะครับเพราะผมเจ็บมาก่อนนะครับเลยมาแชร์นะฮะ คุณก็แล้วแต่คุณเลยแล้วกัน อ่ะสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้สำหรับ ผู้เล่นใหม่ๆเนาะสายธนูเป็นไกด์นะครับไม่ได้บอกว่ามันถูกที่สุดหรือผิดอะไรคุณจะเล่นอย่างอื่นได้ไหมนะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับผมแค่แชร์ในมุมมองผมเท่านั้นเองนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด sub ให้กับช่องผมด้วยนะครับจะได้มีคลิปต่อออกมาเรื่อยๆนะอ่าสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ